ก็สวัสดีครับ ช่วงนี้ลมค่อนข้างที่ว่าจะแรงเลยนะครับผม เหมาะสำหรับการทำกังหันลมมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยว่าจะมาทำเป็นกังหันลมอีกหนึ่งแบบนะครับผม โดยการใช้ขวดพลาสติกนะครับ ก่อนอื่นผมจะใช้เป็นเศษพลาสติก หรือว่าเป็นเศษฝาอะไรก็ได้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลวดนะครับ ผมจะเอามาไว้ทำในส่วนของแกน แกนกังหันนะครับผมนี่ นี่ผมจะใช้ทำการนี่เลย พลาสติกแล้วก็ดันตรงที่ปลายลวดไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวขวดที่ใช้ผมก็จะใช้เป็นขวดนี่นะผมรูปทรงประมาณนี้นะครับ ผมจะทำการเจาะที่ก้นขวดแล้วก็เจาะที่ ฝานะครับนี่ แล้วนี้ผมจะใช้ในส่วนของมีดคัตเตอร์นะครับ มาทำการ นี่ครับผม เจาะให้เป็นแบบเฉียงๆอย่างนี้เลยนะผมนี่ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำการตัดนะครับ ตัดให้มันเป็นแบบเฉียงๆนะครับ เวลาเรา หมุนรับลมนะครับ มันจะได้รับลมได้ดีนะครับผม อันนี้จะทำแบบเป็นใบพัดแบบเฉียงๆ ก็ใช้มีดคัตเตอร์เหมือนเดิมนะผมนี่ ถ้าใครจะถนัดใช้กรรไกรก็สามารถที่จะใช้กรรไกรได้นะครับ ก็จะทำการตัดวนไปเลยนะผมวนรอบขวดเลยนะครับ โดยการกะผมจะใช้การกะเอานะครับผมกะให้ช่องพอดีกันนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องแบ่งอะไรมากมายนะผมนี่ใช้การกะเอาเลยนะครับ พอเสร็จรอบขวดนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ผมก็ใช้กรรไกร ตัดให้มันเท่าๆกันนิดหนึ่งนะครับ ตรงแต่ละช่องตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการตัดนะครับผม ตัด ตัดในส่วนของตรงด้านล่างนะครับ จะตัดแล้วก็จะพับนะครับผมตัดสักครึ่งหนึ่ง นี่ครับตัดไปแค่ครึ่งเดียวนะครับผม เพื่อเดี๋ยวไว้ผมจะทำการพับนะครับ พับให้มันขึ้นมาเป็นใบ เอาไว้รับลมหมุนรับลมได้ ตัดข้างล่างข้างบนเลย ตัดแค่ครึ่งเดียวนะครับผม ตัดเสร็จก็จะทำการพับนะครับผมนี่พับอย่างนี้เลยนะครับผม มันก็จะเป็นเหมือนใบพัดนะครับ เอาไว้รับลม นี่นะครับ พอหมุนรอบขวดก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ผมก็จะแต่ง ตรงด้านล่างนะผมตรงด้านก้นขวดนะครับ แต่งให้เป็น ขอบทางด้านล่างให้สวยๆหน่อยนะครับ เพราะว่าทางก้นขวดเนี่ยจะเป็นทางหน้าลมนะครับผม อันนี้ผมก็หาขวดมาอีกหนึ่งขวดนะครับ นี่ผมจะเอามาแค่ช่วงคอขวดอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวจะมาทำการใส่ใบพัดนะครับ ใส่ใบพัดไว้ตรงที่ด้าน ด้านบนด้วยนะผมนี่ด้านคอขวดนะครับ กังหันตัวนี้ที่ทำก็คือด้านคอขวดจะเป็นตัวท้ายลมนะครับ เป็นด้านท้ายลม แล้วก็พับเนี่ยครับผมนี่พับใบอย่างนี้เลย พอพับออกมาเป็นใบผมก็จะทำการบิดบิดเฉียงเฉียงนิดหนึ่งนะครับ บิดเพื่อรับลม แล้วก็เก็บขอบนะครับผมนี่เก็บขอบนิดนึง เก็บขอบประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ไว้อย่างนี้เลย ใช้กาวร้อนนะครับ นี่ หยอดไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้ตรงฝาจะติดอยู่นะครับผม ส่วนทางด้านนี้ทางด้านข้างก็ตรงใบพัดนะครับ จะติดกับตรงข้างขวดเลยก็ใช้กาวร้อนหยอด ส่วนอันนี้ก็เป็นเส้นลวดที่ผมได้ทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ก็มาเสียบใส่ไว้ได้เลยนะครับผม ก็ทำการพ่นสี อันนี้ก็จะเป็นตัวฉลากน้ำอัดลมของเรานะครับ ผมยังไม่ได้ทิ้งนะผมนี่ ผมจะเอามาใส่ไว้ตรงที่หาง เพื่อความสวยงามนะครับ ไปอีกหนึ่งแบบนะ ผมจะเอามาตัดไว้เป็นเส้นๆ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่หาง ไว้เพื่อเวลาหมุนก็จะได้สวยงามไปอีกหนึ่งแบบนะครับ ผมจะเอาใส่ไว้ตรงคอขวด แล้วก็ใช้ฝานะครับ หมุนไว้อย่างนี้เลยนะผมนี่ ตัวแกนลวดของเราก็จะอยู่กับตัวขวดด้านในนะครับ แต่ตัวฝาตัวใบนี่ก็จะอยู่กับไอตัวขวดทางด้านนอกที่ผมเอามาสวมครอบอีกทีหนึ่งนะครับผม เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม สวยงามไปอีกหนึ่งแบบนะครับผม กังหันลมจากขวดพลาสติกนะครับ สวัสดีครับ